สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะ TSVOGPS นะคะสำหรับระบบติดตั้ง iOS นะคะ เดี๋ยวเรามาสแกน คิว อาร์ Code กันค่ะ อันนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ของ WhatsApp นะคะ อันนี้เราทำการเปิดบน In Safari นะคะ จะได้หน้าต่างแบบนี้มานะคะ จะมีลิงก์ตัวสีแดงแล้วก็ คิว อาร์ Code ตัวนี้ เราทำการแคปหน้าจอนะคะไว้เผื่อว่าเราทำลิงก์มันหายเลขโทเค็นของเราจะเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราทำการติดตั้งคลิกไปที่ลิงก์ตัวสีแดงนะคะ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะคะ มันจะมีโลเคระบบส่งพิกัดของอสทกนะคะ ก็คือเราจะมีเลขโทเค็นละติจูดลองติจูดอันนี้นะคะ แล้วเราให้ทำการแคปหน้าจอตัวนี้ไว้นะคะ แล้วก็ให้ตั้งไว้บนหน้าจอ Home นะคะ Add to Home Screen นะคะ อันนี้ให้ติดตั้งไว้ ตัวนี้มันจะไม่เหมือนระบบ Android นะคะ ที่มันจะได้เป็นแอป อันนี้คือ WhatsApp นะคะ อันนี้คือเราติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ